สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาอยู่
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนที่ว่าเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่มาติดตามช่องบ่าวต้นน้ำเนาะกับสาวสาวแต้มพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาก็สิมาโคตรพริกเนาะพี่น้องโคตรพริกยามเช้านี่มาเบิ่งนะพี่น้องอ๋อโคตรพริกแล้วก็สิไปโคตรผักพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักนี่สวนพริกพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วพี่น้องเวลาหาบได้มาพี่น้องมาตามมาพาลงไปหาบน้ำพี่น้องตามมาตามมา
สวนหมากผิก น้ำหนองเนาะพี่น้อง บ่ได้ไกล
ตามมาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวว่าต้นข้าวโพดผักพริกกำลังงามพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เก็บเมื่อต้นยังบ่ได้ใส่หมากนำก็มีพี่น้อง
หมากพริกงามงามพี่น้อง ตัวใส่ดอกหากะใส่ดอกก็มี ตัวหมากน้อยๆก็มีพี่น้องเอ้ยอันขาวๆนี่หมากพริกพี่น้องเอ้ย
ฝากติดตามแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ปิดกล้องก่อน
มาใกล้ๆเลย อีกหามหนึ่งคือสิพ่อ ตัวแล้วแหละที่แล้วแหละส่วนนี้ ยังอีหาบหนึ่งพี่น้อง ยังอีหาบหนึ่งคือสิพ่อเลย ตามมาพี่น้องตามมา ตามมาเบิ่งว่าต้นหาบน้ำนี่
บรรยากาศเนี่ยเช้าๆ มีแดดออกนำ เหลือบ่นี่มาใส่ตัวนี้ดูเอามาพี่
อ้าวนี่ก็แล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะสวนพริกนี่พี่น้องยังแต่สวนผักบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปสวนผักเลยพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายสวนผักให้อีกพี่น้องเอ้ยนี่ก็แล้วแล้วก็สิจบคลิปไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตามบ่าวต้นเด้อแล้วก็เปิดช่อง YouTube ใหม่พี่น้องเอ้ยเห็นยังก็บ่เป็นเว้ายังก็เขินๆนี่นะอายๆนี่อายกล้องพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง